เรามาดูกันนะครับว่าปุ่ม Sync นะครับ SYNC ในแผงควบคุมแอร์ในรถ Toyota ที่เป็นแอร์ออโต้เนี่ยหมายถึงอะไรนะครับ ถ้ากดแล้วไฟติดแล้วจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ Sync ก็คือการควบรวมนะครับของอุณหภูมิสองข้างให้เท่ากันโดยยึดฝั่งคนขับเป็นหลัก ด้านขวาฝั่งคนขับ ด้านซ้ายฝั่งคนนั่งนะครับ เดี๋ยวผมจะลองกดนะครับ นี่คือปุ่ม Sync นะครับ SYNC Sync นะครับ เดี๋ยวผมจะกดให้ไฟติดนะครับ เราดูนะครับ เห็นไหมครับ ไฟติดนะครับ อุณหภูมิสองข้างเท่ากันแล้วครับ คือเป็นการควบรวมให้อุณหภูมิทั้งสองข้างเนี่ยเท่ากันโดยยึดฝั่งคนขับเป็นหลัก ใช้ตอนไหนใช้ตอนที่บางทีเรามีผู้โดยสารไง อาจจะขี้ร้อนหรือขี้หนาว และปรับอุณหภูมิที่แตกต่างจากเรา พอเขาลงไปแล้วปุ๊บ เราต้องการที่จะปรับอุณหภูมิสองข้างให้เท่ากัน เราก็แค่กดปุ่ม sync ให้ไฟติด อุณหภูมิก็จะเท่ากับฝั่งคนขับที่เราขับแล้ว